สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งมะนาวนะครับ ที่ผมเอา ยอดมะกรูดนะครับ มาเสียบใส่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับกิ่งมะกรูดก็เติบโตแล้วนะครับ ซึ่งมันขึ้นจาก ตาที่ขึ้นติดข้างๆกับ ตัวเสียบนะครับ ตรงปลายไม่ขึ้นนะครับนะครับ มาขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงเราเสียบนะครับ มันขึ้นมามีตาหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ออกใบเยอะแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นใบมะนาวนะครับ มะนาวจะมีใบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นใบมะกรูดนะครับนี่ใบขี้หูดนะครับ ก็ ตอนนี้แตกใบแล้วเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับก็เป็น อ่าจริงๆมันออกมาหลายใบแล้วนะครับ ผมก็เก็บไป ทำอาหารหลายรอบแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้แตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้แตกขึ้นมาใหม่นะครับ สวยเลยนะครับ ต้นมะกรูดนะครับอ่ากิ่งมะกรูดนะครับ บนต้นมะนาวนะครับ อ่าวันนี้ผมก็เลยมานะครับ เปลี่ยนยอดนะครับอ่า เปลี่ยนยอด ฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งแดงทับทิมสยามนะครับ เอามาเสียบกับ ยอดพิรุณนะครับ ครับนี่เป็นต้นฝรั่งแดงทับทิมสยามครับนี่ ลูกแดงเนื้อแดงเปลือกแดงนะครับ ใบแดงต้นแดงนะครับ นี่ ฝรั่งแดงนะครับ ผมก็จะเอายอดนะครับ ไปเสียบ กับต้นหวานนะครับ หวานพิรุณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมหากิ่งก่อนนะครับ หากิ่งไปเสียบนะครับ นะครับ ได้มาแล้วครับ นี่ก็เป็นกิ่ง ฝรั่งนะครับ แล้วก็นำปลายนำยอดของมันมาเสียบนะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเอาที่มันไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นยอดนะครับ แล้วก็ตัดยอดอ่อนทิ้งไปนะครับ อ่อนเกินไปมันก็ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ผ่านะครับผ่า ผ่าแล้วก็ทำริมลงไปนะครับ ผ่าแล้วก็ปัดเป็นริมนะครับ นะครับกิ่งประมาณเท่ากันเกือบเกือบเท่ากันก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นฝรั่งที่ผมยังไม่เคยลองเลยนะครับยังไม่เคยเสียบยอดนะครับก็ มาลองทำเป็นแฟนซีลองดูนะครับ ต้นหนึ่งให้มีหลายๆพันไปเลยนะครับ นี่ครับ ครับผมว่าจะทำลองดูนะครับ ครับติดไม่ติดไม่ว่ากันครับผม <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันติดนะครับ นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะมาดูครับ ประมาณหนึ่งเดือนว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะครับมาแกะดูนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่า ยังไม่ได้เป็นคลิปที่แบบสำเร็จรูปนะครับก็คือยังไม่ได้เสร็จ นะครับยังไม่เสร็จเนาะก็เป็นคลิปที่ ลองทำดูนะครับ ถ้ามันได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝรั่งนี้มันชำไม่ได้ครับผมลองไปชำแล้วมัน กิ่งแห้งไปนะครับ ชำไม่ติดเลยนะครับ ตรงปลายแล้วก็ต้องหุ้มนะครับให้ ไม่ชิดเลยครับกันน้ำเข้านะครับ ครับพอดีช่วงนี้มันแดดแรงครับเนาะช่วงแดดแรง แดดร้อนนะครับแล้วก็นำถุงดำครับมาครอบไว้ก่อนนะครับ ครับเพื่อป้องกันกิ่งเหี่ยวนะครับ นะครับวันนี้ก็เลยมาตอนลงดูนะครับตอนอีกนะครับ นี่ก็มาตอน ตอนขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งวิธีการตอนนี้ก็ไม่ยุ่งยากครับเนาะ ก็ กิ่งประมาณนี้นะครับก็ออกรากเร็วนะครับกิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้ากิ่งใหญ่กว่านี้หรือกิ่งสีแดงเนี่ยออกเหมือนกันนะครับแต่ว่านานออกกว่ากิ่งแบบนี้นะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ หรือประมาณ สามสิบห้า วันนะครับ หรือไม่ก็ สี่สิบ วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆประมาณหนึ่งเดือนนะครับ กิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ กิ่งใหญ่นะครับ จะนานออกกว่ากิ่งเล็กนะครับ นะครับ การตอนเราก็ต้องเอาไม้มาค้ำไว้เนาะไม้ค้ำไว้ กันมันหักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองอทาบกิ่งดูครับ ไม่ใช่มันเป็นการติดตานะครับ เรียกว่าการเสียบข้างครับเนาะเสียบข้างลองดู นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์แดงทับทิมสยามนะครับ ฝรั่งแดงนะครับ จะลองมาเสียบข้างลองดูครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ผมเห็นเขาทำมะนาวได้มันน่าจะทำได้นะครับนี่ครับ ผ่าลงไปแบบแบบนี้เลย เป็นการฝากท้องครับ เป็นการฝาก พันธุ์อื่นนะครับ การทำมะนาวแบบนี้ก็ทำได้ครับมะนาวทำได้ทำได้นะครับ แต่ว่า ผมทำดูแล้วมันก็ไม่ติดนะครับ บางครั้งเนี่ยไม่ติดนะครับมะนาวนะครับ แต่บางบางกิ่งก็ติดนะครับ ครับแล้วก็ทำเป็นลิ่มเหมือนกันครับส่วนด้านหลังแล้วก็ ทำเป็นลิ่มที่มันไม่ต้องปาดลึกนะครับ ทำเป็นแหลมๆลงไปแบบนี้เลยนะครับ ด้านในจะแผลยาวกว่าด้านนอกนะครับ ด้านนอกเอาสั้นๆพอนะครับ นะครับแล้วก็เสียบข้างลงไปเลยนะครับ ทำเป็นลิ่มลงไปเลยแบบนี้ลองดูนะครับ <laughs> เผื่อมันได้ผลนะครับเผื่อมันติดนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้กิ่งยาวไปครับเวลาพันมันจะทำให้ ตัว ตัวแผลเนี่ยมันจะ เสียหายได้นะครับ นะครับแล้วก็พันนะครับให้มิดชิดเลยนะครับเพื่อกันน้ำเข้านะครับ นี่ก็เป็นการทดลองทำลองดู นะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับประมาณสิ้นเดือนนะครับ ประมาณสิ้นเดือน เมษานะครับสิ้นเมษาผมจะมาอัปเดตดู จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับสิ้นเดือนเมษานะครับ นี่ก็ลองทำลองดูนะครับ นะครับลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ก็ พันเทปเหมือนเดิมครับเป็นเทปพันกิ่งครับที่ไม่มีกาวนะครับที่ พันไว้กันน้ำกันน้ำเข้านะครับ กันแผลเน่านะครับกันมันแห้งด้วยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหนึ่งเดือนผ่านไปมันไม่มียอดออกมานะครับเราก็แกะดูครับ แกะดูก็ได้นะครับ แกะดู เผื่อเราพันแน่นเกินไปมันก็ไม่ออกครับเพราะว่า เทปพันเนี่ย บางทียอดโผล่ไม่ได้นะครับ ต้องแกะช่วยนะครับถ้ามันหนึ่งเดือนผ่านไป นะครับ ครับแล้วก็พันด้านล่างอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ย พันให้แน่นเลยนะครับมันเป็นการ ปิดแผลนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ครับคลิปนี้เอามาฝากกันไว้เพียง เท่านี้ครับผม ก็เป็นการทดลองทำลองดู นะครับว่ามันจะได้ผลไหมนะครับกับการ เสียบข้างเสียบยอดนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ